บุเรงนองนามราชเจ้า จอมรามันเฮย ยกพยุหะแสนยา ยิ่งแกล้ว มอนมานประมวลมัง สามสิบหมื่นแห่ ถึงอยุธเยศแล้ว หยุดใกล้ นครา พระมหา จักรพรรดิเผา ภูวดล สยามเฮย วางค่ายรายรีพล เพียบลา ดำริจากใคร ยน แรงศึก ยกนิกรทัพกล้า ออกตั้ง กลางสมร บังอ่อนอัคเรศผู้พิษสมัยท่านนา นามพระสุริโยไทยออกอ้างทรงเครื่องยุทธพิชัย เช่นอุปราชแห่ ทะเลิงขชาทานควาง ควบเข้า ขบวนไกล พลไกรกองหน้าเรา โรมรันกันเฮยช้างพระเจ้าแปรประจัน คดไทย สารทรงสวดเสพัน หลังแล่น ตะเลิดแห่ ตะเลงขับคดไล่ไกล วิกไทยขชาทาน นงครานองค์เอกแก้ว กษัตรี มารมนัสกตเวทียิ่งล้ำ เกรงพระราชสามี มลายพระชนเฮยขับขเชนเข็นคำสะอึกสู้ดัดสกร ขุนมอนร่อนเงาฟาดชาดชะขาดแล่งตราบอุระ รุบดิน โอรสรีบกันพระ ศพสู่นครแห่ สูญชีพไปสูญสิ้น พด ผู้สรรเสริญ